สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลง เกี่ยว 40 ไร่นะครับ ที่นาแปลงนี้ 40 ไร่ ก็จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีก 3 แปลงเล็กๆนี่ครับ 1 2อ้าวเหลือแค่2ครับ 1 2 3 กับแปลงที่รถเกี่ยวอยู่ครับ รถกำลังวิ่งเกี่ยวอยู่นะ3ครับ ข้าวเจ้าใหญ่ครับ ข้าวเจ้านาปีนะครับมะลิ105นะครับผม ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ เสร็จจากตรงนี้ก็ ไปลงแปลงนั้นครับนี่ที่มองเห็นนะครับ9ไร่ นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับ40-50 ไร่ครับผม วันนี้น่าจะได้50 ไร่ครับ เพราะว่าที่นาแปลงนี้เต็มๆก็คือวัดตามพื้นที่นาเขาเต็มๆมันตก42 ไร่นะครับ ตก42 ไร่ 42 ไร่ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30ครับ ก็ถือว่า เร็วครับ วันนี้เกี่ยวข้าวเร็วครับ ถือว่าเป็นใจนะแม่ ย่านาง แม่โพศกเป็นใจมากครับผม ก็ขอให้ลูกทำงานคล่องๆนะครับ ทำงานคล่องๆจะได้ เสร็จงานเร็วๆครับผม ก็คือถ้าจบ แปลงนี้แล้วก็แปลงนี้ก็ พักครับผมพัก วันละแค่นี้ก็พอนะ วันละ40-50 ไร่ก็พอนะครับ ก็เอาไม่ดึกมากครับประมาณ 2-3 ทุ่มก็ เข้าบ้านครับผม ไม่เหมือนปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่ผม ตี 4 ตี 5นะครับเที่ยงคืนนะครับขั้นต่ำนี่ก็ต้องเที่ยงคืนปีที่แล้วครับ แต่ปีนี้ก็ เอาให้เร็วที่สุดครับ ขยับเวลาเข้ามานะแล้วก็รับงานก็ไม่ได้รับเยอะเหมือนปีที่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ปาเข้าไปแล้วครับ ขึ้นหลัก6ไปแล้วนะ ขึ้นเลข6ไปแล้วครับผม ตอนนี้ขึ้นเลข6ไปแล้วครับถ้ารวมวันนี้ก็ขึ้นเลข6ไปแล้วนะครับ นี่ก็วันนี้ทีมงานมา <laughs> เจ้าขุนดันครับ ขุนดันนะตีลังกาเขาเรียกว่า ตีลังกา ม้วนธรณีนะครับ <laughs> ฉายาใหม่ครับผม ฉายาดันคันนาครับผม ฉายาใหม่ ขุนดันคันนานะครับวันนั้นวันที่ผมทำรถคว่ำนะ เมื่อวันก่อนผมเอารถ ขนข้าวนะครับคว่ำ แล้ว ไอ้เจ้าดันนี่มันนั่งอยู่บนรถนะครับมันหลับ ไม่ใช่หลับหรอกมันนอนดูดาว แล้วจังหวะรถตะแคงรถพลิกคว่ำน่ะ มันตกใจครับมันก็กระโดดครับ หัวทิ่มไปตามคันนาเนี่ยครับอย่างคันนาสูงเนี่ยที่นาตรงนาผมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เกี่ยวข้าวนาตัวเองเนี่ยครับหัวมันทิ่มไปตามคันนานะ <laughs> ก็ รักษาตัวอยู่2 วันครับถึงก็ต้องย่างนะครับถึงก็ต้องนอนผิงไฟนะพี่น้องนะ เจ้าขุนดันนะครับ ฉายาใหม่ครับดันคันนาครับผม <laughs> เอายาให้กินครับ ยาคลายเส้นให้กินนะ อันนี้ก็ อยู่ตรงนี้ครับ2 คันเช่นเคย เมื่อวานนี้ไลฟ์สดก็ให้เห็นคันเดียวนะคันนู้นครับไปเกี่ยววันนี้ก็รวมตัวกันใหม่ครับ ต้องให้จบต้องให้เสร็จ วันนี้ต้องให้เสร็จ50 ไร่ยังไงก็ต้องให้เสร็จครับ เดี๋ยวจะไม่ทันพรพันไร่นะ เดี๋ยวผมต้อง เร่งให้ได้ฉายาเหมือนเขาหน่อย ฝั่งบุรีรัมย์ก็บอกน้องพรพันไร่นะครับ ฝั่งนี้ก็ เอาไงดีทีมงานอะไร ทีมงาน คูโบต้าพันไร่แล้วกันนะ ของเรามัน70 พันไร่แล้วกัน เราไม่ได้ใหญ่เท่าน้องพรนะ เราก็เกี่ยว ก็มีทั้งข้าวล้มข้าวชันครับวันนี้ นี่ครับน้าแกก็เปิดข้าว ที่มันล้มตามคันนาให้มันก็เร็วขึ้นครับ ข้าวก็ไม่เสียหายด้วย งานมันก็เดินเร็วครับงานเดินเร็ว เจ้าของนาเขาก็ได้ปริมาณ ขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับนู่น ฝั่งนู้นมารอแล้วครับ ฝั่งนู้นมารอแล้ว มารอขึ้นข้าวครับ นาแหลมครับนาแหลม นาอาจารย์แหลมซาวนู่นแหลมซาวเดินอยู่นู่นนะ น้องสาวแหลมมาแล้วกับน้องเขย นี่ครับก็เหลืออยู่แค่2 แปลงครับแปลงนี้ก็ขึ้นไปแปลงนู้นก็จบแล้วครับก็คันหนึ่งจะให้ไปเกี่ยวข้าวเหนียวก่อน แล้วค่อยตามกันไปนะ เขามีข้าวเหนียวอยู่แปลงหนึ่งประมาณเท่านี้แหละครับ ประมาณเท่าแปลงเนี้ย เท่าแปลงที่กำลังเกี่ยวอยู่เนี่ย ก็ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเหนียวก็ตามกันไปเกี่ยวตรงนู้นครับน่าจะมืดครับน่าจะมืดน่าจะอยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งครับไม่น่าจะเกินนะครับ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง ถ้าเสร็จภายในทุ่มหนึ่งนะพี่น้องนะ ผมก็จะให้ไปลง อีกที่หนึ่งถ้ามันเสร็จภายในทุ่มหนึ่งนะผมก็จะให้ไปลงอีกเจ้าหนึ่ง ก็ลงช่วยกันครับ2 คันน่าจะแป๊บเดียวเพราะว่าตรงนู้นน่าจะอยู่ประมาณราวๆสัก2 ไร่กว่าๆนะครับ น่าอยู่ประมาณสัก 2-3 ไร่นี่แหละ ก็พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาแล้ว หรือที่ได้ดูคลิป ไปแล้วที่ผมโพสต์ไปว่า ยายเจ้าของร้านโมโหนะครับยายเจ้าของร้านอะไรโมโหที่ผมโพสต์ไปนะ คือเนื่องจากว่าแกโทรมาขอให้ผมลบคลิปนะครับ เนื่องจากว่าแกกลัวว่ามันจะมีผลกระทบต่อ การขายสินค้าของเขานะครับ เนื่องจากว่าวันนั้นแก พูดแรงไปหน่อยนึงนะครับพูดแรงไปในคลิปกลัวแกบอกว่า แกโทรมาหาผมแกบอกว่ากลัว ลูกค้า นะครับกลัวลูกค้า จะว่าแกพูดรุนแรงนะฮะ แกก็เลยขอให้ผมลบคลิปให้ ผมก็เลยต้องยอมลบคลิปนะครับ เพราะว่าผมก็เสียดายยอดวิวนะพี่น้องนะ เสียดายยอดวิวเหมือนกัน ซึ่งคลิปนั้นผมเพิ่งโพสต์ลงไปเมื่อวานเองนะครับ ก็ยอดผู้ชมก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าคนแล้วอ่ะก็เสียดายครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เขาขอร้องมาเราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสิทธิของเขาด้วยนะ เพราะเราก็ขออนุญาตเขาถ่ายนะครับ ที่ร้านแต่ว่ายายแกให้ผมถ่ายอยู่แล้วนะไปที่มีชัย นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้ายายได้ดูคลิปนี้ก็ผมลบให้แล้วนะยายนะ ลบคลิปออกให้แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรกันครับแค่ ความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับระหว่างลูกค้ากับเจ้าของร้านมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันปัญหามันแก้ไขกันได้นะครับก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเอา นะครับตกลงกันได้อะไรมันยืดหยุ่นกันได้เราก็ต้องยืดหยุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้ว นี่ครับดันคันนาครับฉายาใหม่ เล่นเอาคอเอียงไปเลยครับพี่น้องวันนั้น ต้องนอนย่างอยู่2 วันครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกว่าม้วนธรณีครับผม เขาเรียกม้วนธรณีไปตามคันนานี่มันเป็นลักษณะทางลงอย่างนี้ครับ ผมก็ขับลงไปนะผมก็ขับลงไปปุ๊บ ไอตัวรถ ไถคูโบต้า มันลงไปอยู่นู่นแล้วครับแต่ว่าไอตัวลูกมันนี่ มันเหยียบ ก้อนดินที่รถเกี่ยวมันบิดตัวนะครับ มันก็เลยพลิกแล้วเจ้าดันก็มุดไปตามคันนาอย่างเงี้ยครับ <laughs> มันก็เลยเก็บกันวันนั้น ก็ทั้งเจ็บทั้งฮาครับ ถึงก็ต้องหายาให้กันกินนะพี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับทีมงาน สายจ๊วดเราเช่นเคยครับ ได้เยอะมากครับข้าววันนี้ ของเราไม่ได้ขนนะครับของเราไม่ได้ขน พอดีนะแกมีปิกอัพอยู่3คัน แกใช้ปิกอัพขนเอาเองนะครับ ของเจ้าอินดี้เราก็จอดอยู่นู่นครับจอดอยู่นู่นพี่น้อง จะให้ดูนู่น โอ้ยรีดไม่มาครับ นู่นครับเจ้าอินดี้เราจอดอยู่นู่นครับผม จอดอยู่ไกลๆนู่นนะ พอดีผมใส่ถุงมือครับ เฮ้ยมันร้องอะไรวะ <laughs> คนเกี่ยวข้าวจะมาหัวเราะได้ไงเนี่ย อะ คนเกี่ยวข้าวอยู่มาหัวเราะแฮ่แฮ่อยู่นี่แหละ เอ้ยอย่าชนนะเว้ยอย่าชนนะเว้ย เฮ้ยมันจะชนพี่น้องมันจะชน ชนชนชน ครับวันนี้ก็เลี้ยงแกะไปในตัวนะครับเลี้ยงแกะไปในตัวนะพี่น้องนะ นี่ครับแกะ ลูกนะแกไปซื้อมาเมื่อคืนครับ5,000แกมีอยู่แล้วครับ2ตัวแกก็ซื้อมาเพิ่มอีก2ตัวนะ เอ๊ะ โอ้ย เหมือนกับจับสัตว์ป่าได้เลยนะ โอ้ย นี่ครับ อาหารคืนนี้หรือว่าจะเป็น2ตัวนี้หรือเปล่า นะเย็นนี้นี่มึงเสร็จแน่มึงเสร็จแน่ไอ้2ตัวนี้มึงเสร็จแน่นอนนะเชือกผูกไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูผูกไว้แค่นี้ครับ มันก็ไม่มีแรงที่จะดึงไปได้นะมันก็หัวเราะแห่แห่อยู่เนี่ย มานี่มานี่เร็ว มา ไม่มึงไม่มามึงเสร็จนะคืนนี้นะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> นี่ครับแพะ ของเขามีอยู่4ตัวครับ แต่ว่าอยู่ของญาติเขาอีกที่หนึ่งมี10กว่าตัวนะ10กว่าตัว เสียงเมี่ยงครับเสียงเมี่ยง เสียงเมี่ยง ไปกับรถตลอดเลยช่วงนี้เสียงเมี่ยงก็ถือว่าช่วยหาอาชีพ ให้ทำนะครับหางานให้ทำ จะได้มีรายได้นะ จะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เต็ดเตรนะครับจะได้ไม่ต้องเต็ดเตร ครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานเอาข้าวลงกันครับ เอ้ง คันเดียวเก็บท่านอยู่บ่สองไฮ คันเดียวเก็บท่านอยู่บ่สองไฮ ให้เราลงไปเก็บข้าวเหนียว ฮะ เขาสั้นๆดอกสองไฮนั่น
ทันอยู่มั่ง
ครับ
ไอ้นี่เขาเสร็จให้เขาไปเกี่ยวข้าวเหนียว
ให้ลงไปเก็บข้าวเหนียวมันค่อยจะได้ไม่เดินย้อนกลับมาไกล เพราะว่า
กระสอบกำลังมาอยู่
พอเดินขึ้นมาจากนี่ก็ให้เขาเดินลัดไปนี่เลย พอตะเกียวข้าวเหนียวแล้วก็ให้เดินลัดไปนี่เลยนะ
พอดีก็สอบเบิดนะ
เออ
เดี๋ยว เออก็พอดีนะน่ะ เกี่ยวข้าวเหนียวท่า กำลังมาอีกสักหน่อยก็ฮอด
นี่ครับ ข้าวเยอะมากครับ กระสอบหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก วิ่งขาย3เที่ยว4เที่ยว ทีมงานสายจ๊วดแต่พี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ